สมุยมันมีดีอะไรครับ
พี่อยากรู้อะไรคะ
อ่า
พิมมีแฟนใหม่ยังคะ
มีคนที่ศึกษาอยู่ค่ะ
ใช่คนที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้ไหมคะ
ก็ใช่ค่ะ
ดีใจพี่เปิดวาร์ปถูก
ตกใจไหมพอแบบว่าโอ้โหคนเปิดวาร์ปกันเพียบ
ตกใจที่ชาวเน็ตรู้ได้ยังไงนี่
เออ
เออ
ทำไมอ่ะทำไมถึงคิดว่าเขาจะ
ไม่รู้ค่ะก็ชาวเน็ตก็เก่งมากอะไรเงี้ย
เออ
ไม่งั้นพี่ขอถามเลยเริ่มไปเริ่มมามันยังไง
ค่ะก็จริงๆก็เป็นรู้จักกับพี่ๆที่พิมสนิทอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นเพื่อนของเพื่อน
แล้วต่อจากนั้นก็
ก็ ก็ศึกษาลองคุยกันดูอะไรเงี้ยค่ะ
มีแม่สื่อด้วยเหรอ
ใช่
บอกได้ไหมหรือว่า ไม่ได้มี
เป็นพี่ๆที่ในบ้านค่ะพี่มอ
เอมี่มองกูว่าแล้ว แป๊บนึงกูได้รางวัลที่หนึ่งเลยเนี่ย พี่มองเขาการันตีคนนี้ยังไงบ้าง
ไม่ได้การันตีอะไรค่ะเอาจริงๆคือก็เหมือนกับเขาก็เป็นเพื่อนสนิทกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีโอกาสได้รู้จักกัน ก็คืออยู่ใน กวนๆพี่ๆอะไร
ไม่พี่ถามดูว่าเขามาพี่มองเขามาพูดยังไงก่อนที่จะเริ่มเปิดให้เราเปิดใจคุยอ่ะ
เออเขาก็ไม่ได้พูดอะไรค่ะคือเขาก็แนะนำว่าเออเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วเขาก็บอกคุณสมบัติยังไงทำไมถึงอยากให้น้องคนน้อง
เออ น้องคุยกับคนนี
คุยกับคนนี้
้
เออ
คือก็ไม่ได้มีบอกคุณสมบัติอะไรค่ะใช่ก็ปกติเลยค่ะ
เราถูกใจกันตรงไหนครับถึงได้ศึกษาดูใจกัน
ถึงได้คุยต่อ
เออคลิกคลิก
คือจริงๆก็ พอได้ลองคุยได้ลองรู้จักเขาก็เป็นคนที่น่ารักค่ะ
แล้วเรารักไหมครับไม่ใช่หมายถึงว่า
เขาน่ารักเขาน่ารักเออ
น่ารักค่ะน่ารักค่ะ เป็นคนนิสัยดีค่ะ แล้วก็เป็นคนที่แบบ มี energy ดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาอยู่ด้วยเราก็รู้สึก happy อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุยกันมานานแค่ไหนแล้วคะ
สักพักแล้วค่ะ
อืม
แต่เราได้เห็นหน้าเนอะ
ค่ะ
คนเนี้ย เราได้เห็นรูปร่างหน้าตาว่าเขาเป็นคนยังไง
ค่ะ
เออ
พูดชื่อได้เลยปะครับแค่
โอ๊ย ไม่ต้องพูดแล้วโอ๊ยว้าว
เป็นไงบ้างกับการคนคุยครั้งนี้มันสบายใจมากแค่ไหน
จริงๆก็เรื่อยๆค่ะไม่ได้กดดันอะไรค่ะ ก็ค่อยๆทำความรู้จักกันไปอะไรอย่างเงี้ย
ที่รู้สึกหลายๆคนลุ้นกับเราตั้งแต่เราโสดแล้วรู้สึกว่าอยากให้เจอความรักที่ดีอยากให้เจอคนอย่างเงี้ยมัน
ค่ะก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่แบบให้กำลังใจแล้วก็คอยลุ้นมาตลอดอะไรเงี้ยค่ะคือหลายๆคนก็เหมือนแบบส่งข้อความมาให้กำลังใจแล้วก็เหมือนกับแบบแฟนคลับเขาก็เหมือนแบบ
จริงเหรอ
เหมือนเขาเห็นพิมพ์ตั้งแต่เด็กเขาก็เหมือนก็ชอบพูดว่าเอออยากให้เจอความรักดีๆนะอวยพรเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็ไปรู้จัก